สวัสดีครับ แฟนคลับทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้เช้ามื้อนี้ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การทำงานครับของทีมช่างพี่น้องนะครับ พร้อมรถตู้นะครับ อยู่บ้านมื้อนี้นะครับ สิพามาเบิ่งนะครับ ว่ามีความคืบหน้าไปฮอดไสครับ กำแพงนะครับ ข้างทางนี้ หลังจากเมื่อวานเพิ่นก็มาเฮ็ดฐานนะครับ คานนะครับ เพื่อจะยึด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม พี่น้อง เดี๋ยวเสาลงแล้วนะครับ อันนี้สิเอาเสาไว้ให้พ่อเอกนะครับ ไว้ถ้าล้อมรกไก่ลาวครับ ล้อมเถียงนาน้อยลาว นี่ครับ สิสั่งเหล็กมาใหม่อะพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดใหม่ นี่ครับ บ่ได้รื้อถิ่มเด้อพี่น้อง รื้อใช้ประโยชน์ได้อีกนี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตลอด เพราะว่านี่ครับ ทีมช่างเพิ่นเข้ามาทำงานนะครับ เราเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้เอฟซีทางบ้านได้เบิ่ง นี่ นะครับ ฝากหยังน้อ นี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ฝาก
ฝากช่องลุงไส้ปลาดายด้วยครับ เปิดช่องใหม่ครับ
เปิดช่องใหม่ ใส นี่พี่น้อง ฝุ่นนี่ครับ ลุงชัยป้าดา นี่ครับ เปิดช่องใหม่พี่น้อง เพราะว่าอันเก่ามันเฮ็ดบ่ได้นะครับ อันเก่ามัน
ผ่านแล้วแต่บ่ได้
มันผ่านแล้ว แต่มันติดปัญหาอีเมลนี่ครับ จำรหัสอีเมลบ่ได้นะครับ ก็ยืนยันตัวตนบ่ได้พี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อบ้านนะครับ เปิดช่องใหม่นะครับ ลุงชัยป้าดานะครับ ได้ขุดลงใหม่เลยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็นะครับ ขอนะครับ กันหน้าเพิ่นใส่พื้นที่แหน่จักหน่อยนะครับ ดินสิเคลียร์ลงแหน่นะครับ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง พี่น้องกันนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิถมขึ้นมาให้คือเก่า เฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิถมดันดินขึ้นมาให้คือเก่านี่ครับ เป็นทรงเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ขอพื้นที่เฮ็ดกำแพงเพิ่นก่อนนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ เหลือแค่ฝั่งทางนี้แหละพี่น้อง ยังบ่แล้วนะครับ ยังบ่ได้ใส่ประตูใหญ่นี่ครับ เพราะว่ารถปูนสิเข้าออกอีกอยู่นี่ครับ เห็นแม่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาต้นไม้ใหญ่มาอีกเด้อพี่น้องนี่ครับ ก็สิเข้ารถเครนเข้าออกอีกอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันมีเวลานะครับ เพราะว่าช่วงเดินทางนะครับ ไปพาอีหล่าไปร้องเพลงนะครับ ไปนำหมอลำนะครับ ก็บ่ทันมีเวลามาเลือกต้นไม้อิหยังนี่เพิ่นว่านะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วพี่น้อง ก็เริ่มร้อนแหน่นะครับ เริ่มร้อนแล้ว อันนี้ก็คือเสาสเตย์พี่น้อง ดึงครับ ที่ดึงใส่คานนะครับ แน่นหนาถาวรพี่น้อง มาตรฐานคือเก่านะครับ แต่ละช่องเขาก็สิเว้น 2 เมตร 50 2 เมตร 50 ก็คือเก่าตามเก่านะครับ สูตรเก่าพี่น้อง รูปแบบเก่าเลยนะครับ ต้องเฮ็ดหน้านี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยหน้าหว่านเข้ามาอีกนี่ครับ ยากเด้พี่น้องนะครับ เฮ็ดกำแพง ต้องเฮ็ดหน้าแล้งนี่ล่ะนะครับ วันที่ 1 นี่ครับ 1 มีนานี่สิฮอดแล้วพี่น้อง นี่ครับ สาวน้อยมาแสดงอยู่บ้านจานนะครับ บ้านจาน ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ ก็ใกล้ๆ นี่ครับ ก็ว่าเป็นบ้านป้าผมเอง เพิ่นจ้างมานี่ครับ งานบุญ เฮ็ดบุญแจกข้าวนี่ครับ เป็นได้สาวน้อยนะครับ เพราะว่าต้องจองข้ามปีนะครับ ต้องจ้างข้ามปีนะครับ สาวน้อยนะครับ เข้าฟรีเด้อพี่น้องนะครับ เข้าฟรี บ่เสียค่าบัตรนี่ครับ เอฟซีทางไกลทางไกลก็นะครับ แวะมาเล่นนะครับ แวะมาเล่นมาเบิ่งหมอลำนะครับ เข้าฟรีบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอิหยังนะครับ ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ๆบ้านอีหล่านำนะครับ บ้านจานกับบ้านหนองคูก็ติดกันนะครับ เมื่อวานก็ได้เทนะครับ ฐานนะครับ ยึดเรียบร้อย อันนี้ก็สิขนไปไว้ให้พระเอกใช้งานต่อแล้ววะ นั่นตัว เนี่ยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ นี่ครับ เอาฝากไมค์ในอีกรอบนึง นี่พี่น้องฝากติดตาม
ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องลุงชัยป้าดาเนี่ยเด้อครับเด้อ
นี่ครับ เปิดช่องใหม่พี่น้อง เพราะว่าช่องเก่ามันสร้างรายได้นะครับ บ่ได้พี่น้องครับ
มาผู้เดียว
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านหลังเก่า อันนี้ไว้เฮ็ดต้อนรับแขกนี่ครับ มาเดินทางมา นี่ครับ บ้านหลังเก่าก็อนาคตก็บ่แน่พี่น้อง อาจจะยกขึ้นอีกให้มันสูงนะครับ สูงส่ำบ้านหลังใหญ่นะครับ แล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ